แหมเจอขาวๆเขาหน่อยไม่ได้เลย เอาละค่ะเปิดเข่าขึ้นมาลูกนี้ตั้งมาอัสลันยังค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ตั้งกันอีกรอบหนึ่งอัสลันลูกนี้รออยู่แล้วที่หน้าและซันแบ็กลูกนี้โอ้ย เยี่ยมเลยจ้า
โอ้ยเอาแล้วฮะตอนนี้ตีเสมอขึ้นมาแล้วครับมาเลเซียนะครับ เจ็ดเท่าครับ seven all โอ้โห
ริฟอีกครั้งหนึ่งซาริฟ อัสลานจะโยนให้กับซาริฟ เสิร์ฟไปแล้วลูกนี้จี้ไปแต่ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่คิมยองมันลูกนี้ฟาดไปค่ะเอาละค่ะจะเปิดขึ้นมาได้ลูกนี้ยังไงโอ้ยหมายเลขสิบสามค่ะฟานฟาดเอง
โอ้นี่คือตัวยกนะครับ feeder นะครับตัวชงของมาเลเซียครับฟาดฮานใช่ไหม
ริฟจะเสิร์ฟลูกนี้ ซาริฟเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะยังจี้เปิดกลับมาได้ลูกลอยโด่งกลับไปตั้งกลับมาคิมยองมันลูกนี้โอ้ยยอมแล้วจ้า โอ้ ทุ่มเทมากเลยสำหรับลีเลียงจุงตัว
ตัวยก
ใช่ตัวยกของทางฝั่งเกาหลีนะคะที่วิ่งไปแก้ลูกลูกนี้ แล้วตั้งกลับมาให้กับ คิมยองมัน
อืม
ฟาดและทำแต้มลงไปได้ค่ะ สกอร์ขึ้นแท่นแล้วค่ะพี่สาครยี่สิบต่อสิบหก
โอ้ดูแล้วนี่ตัวยกนี่ฝั่งของเกาหลีนี่น่าจะเกี่ยวลูกได้ดีกว่านะฮะคิมยองจูนะฮะหมายเลขสองโอ้จังหวะเข้าไปเก็บท้ายขอแล้วยกมาให้กับคิมยองมังฟาดลงในแดนของมาเลเซียโอ้ตอนนี้
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันเรามีลงไว้ในเพจแล้วนะคะเมื่อเช้านี้เนาะ เอาละค่ะ เสิร์ฟลูกนี้จบไม่จบโอ้ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเซตแรกนะคะของทีม A เป็น
สกอร์ขึ้นแล้วนะจ๊ะ
เซเวอร์ยังเปิดขึ้นมาได้ค่ะคิมยองมันรออยู่แล้วที่หน้าเน็ตคิมยองมันลูกนี้โอ้โหยังค่ะยังแกะเปิดขึ้นมาได้อยู่คิมยองมันครั้งที่สอง second up oh my god
แท็กกึมแท็กกึมอะไรนะ
ต้องบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับทางฝั่งของหมายเลขห้าอาสลาน
โอ้บล็อกดีอ่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดนะ สุดยอดสุดยอดเลยว่าของมาเลเซีย
เอ่อ
ฮะ
very good
very good อ่าเป็นภาษาอังกฤษเลย very good โอ้สองต่อหกครับมาเลเซียเสิร์ฟครับสาลิฟเสิร์ฟลูกนี้เอาครับ
อุ้ยแย่งอีกแล้ว
เกี่ยวไม่ทันนะโอ้โห
คือจริงๆเมื่อกี้เนี่ยถ้า
คุณอะไรนะ
วรวดี
วรวดีนะครับก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคโควิดแล้วก็ฝีดาษลิงด้วยนะครับถ้าซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลนะจ๊ะสาธุเอาครับโอ้ยยังได้อยู่ครับมาเลเซียต้านขึ้นมาลูกนี้โอ้ฟาริฟเล่นเองครับโอ้โหนี่ฮะมาทำได้ดีครับฟาริฟครับลูกนี้ขึ้นไปแล้วก็ใช้จังหวะ ขาชั่วขายาวกว่านะฮะแตะลูกมาลงในแดนของเกาหลีนะครับ
แล้วพลิกขึ้นกลับไปนำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมลิวจินเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะตั้งขึ้นมาลูกนี้ยังไงแต่หยอดโอ้โหยอมแล้วจ้า
โอ้โห
โอ้แต่หยอดเบาๆอ่ะพี่สาคร
โอ้โหที่ทำได้ดีครับอัสลันใช้ลูกนี้ขึ้น sunback ไม่ไม่เตะอัดนะใช้ลูกจังหวะว่าน่าจะติด
ลูกนี้ เสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะคิมยองมันรออยู่แล้วที่หน้านี้จะขึ้นทันหรือเปล่าลูกนี้เอาแล้วค่ะโอ้ยโอ้
โอ
โดน้แขนค่ะแล้วผู้ตัดสินบอกว่าเป็นแต้มของทางฝั่งเกาหลีค่ะเพราะว่าโดนแขนแต่จริงๆเมื่อกี้ว่าโดนแขนนะ
จังหวะน่าจะโดนแล้วมันโดนฮะเพราะว่าผู้ตัดสินเห็นแล้วเลยคิดว่าให้ฟาวไปนะครับจังหวะ อัสลานขึ้นไปบล็อกนะฮะ โดนเต็มๆฮะโอ้ต้นแขนเลยครับก็เป็น point ของเกาหลีนะครับตอนนี้เกาหลีขึ้นแค่นะครับยี่สิบต่อสิบแปดขออีกแต้มเดียวครับก็ต้องดูว่าล็อกนี้จะล็อกสำเร็จหรือเปล่าครับบอกได้ว่าเห็นไหมถ้าล็อกได้คือจบทันที
อ๋อแฟนคลับทั้งฝั่งของมาเลเซีย come on ซาริฟ come on
sleep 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 นี่คือหลับไปเลยนะ
อ่าสิบแปดต่อยี่สิบซาริฟจะสามารถเสิร์ฟลูกนี้แล้วหยุดทางฝั่งเกาหลีได้ไหม ซาริฟเสิร์ฟลูกนี้ตายแล้วค่ะจี้มาค่ะแต่ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ตั้งมาให้กับกิมยองมันลูกนี้นะเน็ตโอ้ยโอ้ยลูกออกค่ะแหมแต่ว่าเกาหลีบอกว่าลูกลงค่ะ แหมและไม่สามารถที่จะขอ challenge ได้ด้วยเกมการแข่งขันในครั้งนี้
โอ้โห
โอ้โห และเป็นแต้มสำคัญ
โอ้โห
โอ้โห ผู้ตัดสินเนี่ยยกว่าลูกออกนะคะ จินลิวจินลิวจิน oh my god โอ้
โอ้
ยี่สิบเท่าอ่ะ
มาเลเซียต้องบอกว่า thank you thank you thank you คำสมิดาคำสมิดา
โอ้โห คำสมิดา แต่ว่าถ้าเป็นภาษามาเลขอบคุณเขาคือ terima kasih
ก็ได้เป็นกระสี โอ้ เบียดเลยฮะตอนนี้ สกอร์ กลับมาตีเสมออีกครั้งหนึ่งครับยี่สิบเท่า เกาหลียังเสิร์ฟนะ
มาค่ะยี่สิบเท่ากันแล้วจะเป็นทางฝั่งลิวจินเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟไปแล้วค่ะขอหยอดแต่ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ลูกนี้อัสลานอัสลานโอ้ยเตะอัดไปที่บล็อกของลิวจินค่ะและบล็อกออกเป็นทางฝั่งของมาเลเซียขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ โอ้โห นี่เป็นการแข่งขันตะกร้อ คิงส์คัพ นะคะครั้งที่สามสิบห้า แล้วก็เป็นการแข่งขันประเภททีมชุดค่ะทุกคนค่ะ อยู่กันยาวๆแบบนี้เลยในทีมชุดทีม A เท่านั้นเอง แต่เป็นทีม A ที่มันจริงๆ เพราะว่าเซตแรกเนี่ยเกาหลีชนะ และนี่เป็นเซตที่สองสกอร์เนี่ยทางฝั่งของมาเลเซียน่ะจะเอ่อขึ้นนำไปเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ แล้ว และจะเป็นเกมการเสิร์ฟของทางฝั่งมาเลเซียโดยซาริฟ
โอ้ลูกนั้นคือพลิกสถานการณ์ตอนนี้มาเลเซียขึ้นนำแล้วยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบครับ มาลุ้นเกมเสิร์ฟของซาลีฟครับ ซาลีฟเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวครับโอ้ย
เอาล่ะต้องมีเซตที่สามค่ะสำหรับทีม A โอ้ my god ซาริฟจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้ซาริฟเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยโอ้ยลูกออก โอ้ โอ้ แหม ลูกมันเหลื่อมเหลื่อมล้ำล้ำ และต้องขอบอกเลยว่าผู้ตัดสินก็คือ
ลายบอกว่าออกนะครับมา
นิ่งมาก
พอยโกเรีย โอ้โหมันบีบเหลือเกินแล้วตอนนี้ ปลายเซตแล้วครับสิบเจ็ดต่อสิบแปดและเกมเสิร์ฟจะเป็นของมาเลเซียครับโดยซาลีฟครับ มาดูว่าเกมเสิร์ฟ จะปิดเกมรับของเกาหลีใต้ได้หรือเปล่าซาลีฟตัดยาวลูกนี้ยังแกะมาได้ครับตาขึ้นมาเอาครับลูกนี้โอ้ย
สวยเปิดขึ้นมาได้อยู่
เรียบร้อยเลยไรครับ แม่คิมยองมันนี่แกะลูกแรกนี่มาให้กับอิวจินตั้งมาให้กับคิมยองมาอีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหทำได้ดีครับ สกอร์ตอนนี้เกาหลีนำอยู่สิบเก้าต่อสิบเจ็ด
เอาละค่ะ สำหรับ referee นะคะเป็น international referee นะคะ ก็ต้องเชื่อคำตัดสินของทางฝั่งผู้ตัดสินค่ะ
อีกแต้มเดียวครับ
สกอร์อยู่ที่ สิบเก้าต่อ สิบเจ็ด แล้วจะเป็นเกมการเสิร์ฟของทางฝั่งเกาหลีโดยลิวจิน ลิวจินเสิร์ฟลูกนี้ตายแล้วค่ะยังบอยช่องว่าง โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะมาเลเซีย
เสิร์ฟแอส
โอ้โหลูกนี้นี่ช่องว่างนี้คือทำให้ระหว่างเอ่อซาลีฟแล้วกับเอ่อ เอ่อฟาฮานนะฮะ ปล่อยลูกตกพื้นเฉยเลยฮะ โอ้เป็นแต้มให้กับเกาหลีขึ้นได้แล้วครับยี่สิบต่อสิบเจ็ด
ดูค่ะลูกสุดท้าย ยี่สิบต่อสิบเจ็ด ลิวจินเสิร์ฟลูกนี้ไปอีกครั้งนึงโอ้ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะโอ้คัมสมิดานโยเซโยสรังเยโย
โอ้ยคำสมิดะคำสมิดะโอ้แต่ถือว่าในเซตที่สามครับเกาหลีเอาชนะมาเลเซียไปแบบสกอร์ด้วยยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดโอ้โหสุดติ่งจริงๆเกมนี้นี่คือทีม A นะครับผมยังมีทีม B อีกนะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่กับแอร์
ตอนนี้ก็ ก็ต้องรอผลคู่นี้ใครแพ้ก็จะเจอไทย
เอาละค่ะตั้งมาอาฟูดินลูกนี้อาฟูดินแต่หยอดโอ้โหติดบล็อกของซอนอู โอ้ my god โอ้โห กลายเป็นทางฝั่งของโคเรียนะคะที่พลิกคะแนนขึ้นกลับไปนำอีกนิดหนึ่ง สิบเจ็ดต่อสิบห้า
seventeen fifteen Korea serve สิบเจ็ดต่อสิบห้าครับโอ้ยเอาครับยังดักลูกได้ครับ
โอ้ ยยังแก้ได้อยู่
มาดูเกมทำของ
สอนอูสอนอูสอนอู
ซอนอูลูกนี้โอ้ซันแบ็กได้ดีฮะ พอย Korea ในเซตแรก สกอร์ของมาเลเซียตามอยู่สามลูกครับสิบห้าต่อสิบแปด fifteen eighteen มาเลเซียเสิร์ฟ มาดูจังหวะการเสิร์ฟของอาซัดนะครับ อาซัดเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามฮะโอ้โห เป็นแต้มให้กับ Korea หนีไปเป็นสิบห้าต่อสิบเก้า
เอาละค่ะ
fifteen nineteen
ก็ต้องลุ้นกันดูค่ะว่านี่ในเซตแรกของทีม B เท่านั้นนะคะทีม A โคเรียเนี่ยชนะไปแล้วค่ะ และนี่เป็นทีม B ค่ะ สิบห้าต่อสิบเก้าเอาละค่ะเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดศีรษะโอ้ยเปิดตาค่ะซองอู ตามมาตามไปทางฝั่งของมาเลเซียตามขึ้นมาเป็น สิบหกต่อสิบเก้า ค่ะอีกเพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะคะที่ทางฝั่งของมาเลเซีย
จะขึ้นแท่น
ยางยางของเกาหลีที่จะขึ้นแท่น
อ๋อเป็นเกาหลีนะ
มาค่ะ สิบหกต่อสิบเก้าไอซาเสิร์ฟลูกนี้ยังจี้ไปได้อยู่ยังตั้งเปิดขึ้นมาได้ซอนอูลูกนี้โอ้ยซันแบ็คค่ะ โอ้
สะบัดข้อได้ดีนะ
แรงนะ
โอ้นี่เห็นยัง
ขึ้นแท่นไปแล้วค่ะ
เอ่อฝั่งของเกาหลีก็ใช้ลูกซันแบ็กเหมือนกันนะ
ใช่คนนี้
อืม
แต่เขาเน้นลูกหยอดเยอะเหมือนกันคนนี้
อืม
ขึ้นแท่นแล้วค่ะสำหรับทางฝั่งของโคเรียแล้วก็ทางฝั่งของมาเลเซียเนี่ยเปลี่ยนตัวเข้ามาค่ะเอาหมายเลขหกออกนะคะก็คืออาฟูดีนนะคะแต่แล้วก็เอาหมายเลข
สาม
สามเข้ามาแทนค่ะก็คือนูราซิส นูราซิสนะคะหมายเลขสามค่ะ นูราซิส
twenty sixteen Korea serve ยี่สิบต่อสิบหกเสิร์ฟลูกนี้ยังดักลูกได้ครับ
เอาละค่ะ
มาเลเซียลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ ย นูราซิส โอ้หมายเลขสามเปลี่ยนมาเพื่อทำแต้มตามเข้ามาค่ะ
แต่เปลี่ยนมานี่ เป็นแต้มเลยนะ
ตามมาเป็นสิบเจ็ดต่อยี่สิบ เอาละค่ะดูนะสิลูกนะโอ้ยอัดไปเต็มเต็ม โอ้ขยับตามมาเป็นสิบแปดต่อยี่สิบแล้วทุกคนค่ะ โอ้ตอนนี้เกาหลีต้องการอีกเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นค่ะที่ จะสามารถชนะได้ในเซตแรกเดี๋ยวมาดูเกมการเสิร์ฟของอิมแทกุล กันอีกครั้งหนึ่ง อิมแทกุลจะเสิร์ฟลูกนี้ อิมแทกุลเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะยังเปิดตั้งขึ้นมาได้อยู่ดูซิลูกนี้โอ้ยฟาดฉีกไปค่ะ โอ้โหสามแต้มติดตามมาเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบ โอ้ตายตายตาย เอ๊ะนูราซิสหรือว่านูไรซัส นูไรซัส น่าจะนูไรซัส เอาละค่ะดูการเสิร์ฟของไอซัสไอซัสเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วยังเปิดตั้งขึ้นมาได้อยู่ซอนอูรออยู่แล้วที่นั่นนี่ลูกสุดท้ายลูกนี้โอ้โห ยอมแล้วจ้า จบไปเป็นที่เรียบร้อย
ตามหน้าเพจของพี่สาครนะครับ เพจเซปักตะกร้อลูกนี้ตัดหยอดไปมาเลเซียเปิดขึ้นมาได้ลูกนี้ เกาหลีใต้ถูกเน็ตนะครับลูกนี้ แต้มมาเลเซียตามมาอยู่ที่ แปดต่อสิบ สำหรับสนามที่หนึ่งประเภททีมชุดหญิงเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับกำลังทีมชาติไทยพบกับทีมอินโดนีเซีย ทางโมโนแม็กกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับตอนนี้ สำหรับอีกหนึ่งคู่รอบรองชนะเลิศทีมชุดหญิง เกาหลีใต้จะตัดเชือกกับ เวียดนามนะครับ ก็เท่าที่สังเกตดูหลายๆชาติมีการพัฒนาการเล่นขึ้นมา ขึ้นมากนะหลังจากที่ตะกร้อคิงส์คัพหายไปสองปีนะครับ ทั้งอินเดียก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้เยอะนะโดยประเภทเมื่อวานประเภท มิกซ์นะครับหรือว่าประเภทผสมนะครับก็ เล่นกับทีมชาติไทยได้ถึงสามเซตสำหรับทีมอินเดีย หลังจาก ใช้เวลาบาดเจ็บไปทีมมาเลเซียจะได้เสิร์ฟ เป็นการแข่งขันในเซตที่สองของทีม B นะครับที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ มาเลเซียจะได้เสิร์ฟ คะแนนอยู่ที่แปดต่อสิบ ลูกนี้เสิร์ฟตัดจอดมาหน้าซ้ายจับได้ยก เกาหลีใต้ซันแบ็กถูกบล็อกนะครับ โอ้โหแต้มตามมาอยู่ที่เก้าต่อสิบโอ้โหสู้ สำหรับทีมชาติไทยทีมหญิงกำลังเล่นรอบรองชนะเลิศกับอินโดนีเซียในสนามที่หนึ่งครับโมโนแม็กถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ลูกนี้เกาหลีใต้ ยังได้ซันแบ็กลูกนี้ซันแบ็กผัดบล็อกออกมาเลเซียได้แต้มลูกนี้ มาเลเซียขึ้นนำเป็นสิบสามต่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อสิบหกเป็นการแข่งขันในเซตที่สอง มาเลเกาหลีใต้ยกมาได้โห มีโอกาสสูงว่าสิบสี่ต่อสิบเก้า ลูกนี้เสิร์ฟ จี้ไปหน้าขวาไม่ยอมเปิดลูกส่งแต้มให้เกาหลีใต้ตามมาสิบห้าต่อสิบเก้า มาเลเซียขอเวลานอกเพื่อหยุดเกมเสิร์ฟของของ ดูว่ามาเลเซียขอเวลานอกจะ ได้สมใจตั้งที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะสำหรับมาเลเซียเพื่อที่จะหยุดเกมเสิร์ฟของลีแทกุล สิบห้าต่อสิบเก้าเกาหลีเสิร์ฟ ตัดยอดไปหน้าซ้ายยัง จับขึ้นมาได้ซันแบ็กเลาะหลังเบาๆลูกนี้ โอ้ เซตนี้มาเลเซียขึ้นแท่นรอแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ที่ยี่สิบ ลูกอยู่ในมือของเกาหลีใต้ สิบห้าต่อยี่สิบ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามส่งแต้มให้มาเลเซีย ชนะไปในเซตนี้ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า ต้องสู้กันในเซตที่สามนะครับสำหรับในทีม B โอ้สมราคาที่
เซียไอซัส เสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะยังเปิดขึ้นมาได้อยู่แก้กลับไปค่ะลูกนี้เอาละค่ะซันแบ็กโอ้ย โอ้โห เอาละค่ะพูดเป็นทีม B ค่ะเป็นการแข่งขันประเภททีมชุดและยังมีทีม C ต่ออีกนะคะเอาละค่ะตั้งเปิดขึ้นมาได้ลูกนี้โอ้โหเตะยอดสวยค่ะแต่ยังเปิดตั้งกลับมาได้อยู่ลูกนี้ซอนอูยังไงซอนอูโอ้ยยอมแล้วจ้า โอ้ดีค่ะสำหรับทางฝั่งของอิมเทกุลซึ่ง เอาละค่ะไอซัสเสิร์ฟลูกนี้ปั่นยอดไปอีกครั้งหนึ่งตั้งกลับขึ้นมาได้ซอนอูลูกนี้ซันแบ็กโอ้ยยอมแล้วจ้า โอ้ยเกาหลีอีกแล้วอ่ะโคเรียคิงคุณพีชเก้าค่ะแล้วก็จะเป็นไอซัส ไอซัสเสิร์ฟลูกนี้ปั่นหยอดไปค่ะเอาละค่ะจังหวะมาได้ซอนอูลูกนี้ซันแบ็กติดบล็อกค่ะโอ้โห เป็นการติดบล็อกของโนรันซัส แล้วก็ลงไปเต้นอีกสักนิดหนึ่งยั่วๆบดบด เอาละค่ะปั่นหยอดลูกนี้แต่ยังได้อยู่โอ้โห สวยงาม โอ้โหนรันซัสลูกนี้จังหวะที่ตั้งมานะคะแล้วลูกเนี่ยไม่รู้ว่าล้นหรือเปล่าแต่ว่าทางฝั่งของหมายเลขสิบนะคะซอนอูเนี่ยขึ้นไปบล็อก
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามฮะโอ้โห
แท่นแล้วค่ะโป่งขึ้นแท่นแล้วค่ะสำหรับเซตที่สาม
แจกแต้มให้กับเกาหลีและไม่เหนื่อยครับ อีกแต้มเดียวจะปิดเซตที่สามฮะของฝั่งเกาหลีใต้ครับ ถ้า จบก็คือน่าจะเป็นที่หนึ่งในสาย ก็หนีไทยได้แล้ว
เอาละค่ะมาดูในรอบลูกนี้ของไอซัสจะเสิร์ฟยังไงเอ่ย เสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะปั่นหยอดค่ะโอ้ยรับไม่ได้ค่ะจองวอนด็อก แต้มยังขยับมาทางฝั่งของมาเลตามขึ้นมาเป็นเก้าต่อยี่สิบอีกเพียงแต้มเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ ทีม B เนี่ยเกาหลีชนะนะคะต้องรอดูค่ะทีม A เกาหลีก็ชนะมาแล้วนะคะนี่เป็นทีม B ค่ะ
Nine twenty เก้าต่อยี่สิบครับ มาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้อ้าวโอ้เกี่ยวแล้วอ้าวโชคดีฮะโอ้โห
โอ้ ยกาปัญญาแต่ขอบอกเลยว่าจอวันด็อกเนี่ยวิ่งไปรับลูกได้ทันแล้วก็แบบ
ขอบคุณว่าขอบคุณ คาเกะ
คัมซามิดา
คำสมิดา